ข่าวดีแชร์ได้
โครงการปั่นจักรยานเพื่อหนู ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ กับโครงการปั่นจักรยานเพื่อหนู ระดมทุนเพื่อการศึกษาให้กับเด็กกลุ่มเปราะบาง จากมูลนิธิเพื่อการฟื้นฟูพัฒนาเด็กและครอบครัว หรือ For เด็ก โดยกิจกรรมนี้เกิดจากคุณวิลเลียมโทมัสและคุณจันเทลขอวัง
สวัสดีค่ะ วันนี้ชีวิตพาเพื่อนๆมาดูการเปิดโครงการปั่นจักรยานเพื่อหนู ระดมทุนเพื่อการกุศลสำหรับการศึกษาของเด็กกลุ่มเปราะบาง จากมูลนิธิเพื่อการฟื้นฟูพัฒนาเด็กและครอบครัวหรือว่า For เด็กค่ะ
กิจกรรมนี้นะคะเกิดจากวิลเลียมโทมัสและคุณจันเทลช่อวังค่ะ ที่จะปั่นจักรยานนะคะทั้งหมด 2,500 กิโลเมตรเนี่ยสู่ภาคเหนือของไทย โดยใช้เวลาทั้งหมด 48 วันค่ะ ในการร่วมระดมทุนเพื่อมาช่วยกับมูลนิธินั่นเองค่ะ เงินระดมทุนในครั้งนี้นะคะ จะมอบเป็นทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กจำนวน 412 รายค่ะ
ไหนสนใจค่ะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ได้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ หรือจะกด search ชีวิต .com ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ช่วยเหลือสังคม ถ้าใครที่สนใจสามารถร่วมระดมทุนได้ที่ชีวิต .com